ครับเดี๋ยวนี้พาชมของใหญ่สักหน่อย นี่ Kia jumbo หน้าตัวใหม่โฉมไม่ได้เชนแล้วปี สองพันสิบสอง ไฟโคมดำ สีเดิมๆโรงงาน กันชนเดิมไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำและไม่เคยไฟไหม้ด้วย ยางปียี่สิบสอง แบตลูกโตมาก กระบะเปิดได้สามด้าน ราคาเอาไปถูกๆ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ รถขับดีมาก ช่วงล่างไม่มีผุ สีเดิมโรงงาน เครื่อง สองพันเจ็ด ดีเซล เดี๋ยวพาไปชมภายใน เกียร์หก speed พวงมาลัยสองก้าน ขาซ้ายแข็งแรงใครสนใจติดต่อมาได้นะครับรถบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ